มาหนึนชื่อนี่ค่ะจะได้ตัว่งยิ่งเลากนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปลอยน้ำกันนะคะลอยนี้ไปน้ำไหมนะผม คือคือคือเนี่อเล้ยกันค่ะคู่กันค่่ยว้่าให้หนาไปและอยาให้บางไปนะคะอยากให้หนาแลอยาให้บงชวงนี้ให้เดีวแ้ใ้นีแล้ว